คุณเคยคิดไหม ว่าการทำดีอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปหญิงชราธรรมดาคนหนึ่งเก็บเงินได้สองร้อยสิบล้านบาทเธอเลือกคืนให้เจ้าของด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่กลับถูกกล่าวหาว่าขาดไปหนึ่งร้อยล้านตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตของเธอและทุกคนที่แตะต้องเงินถุงนั้นไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากในความมืดยังไม่ครบอีกหนึ่งความจริงเบื้องหลังเงินก้อนนี้อาจไม่ใช่ของมนุษย์เลยก็ได้หญิงชรานั่งอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านไม้เก่าลมยามเย็นพัดเอากลิ่นฝุ่นและกลิ่นดินแห้งลอยมาตามอากาศเสียงจักจั่นร้องระงมดังประสานกับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงในมือของเธอมีถุงผ้าสีซีดที่เต็มไปด้วยเงินสดธนบัตรเรียงแน่นจนแทบทะลักออกมาหญิงชราหลับตาสูดลมหายใจลึกเธอพบเงินนี้ระหว่างทางกลับจากตลาดกองอยู่ในกระสอบผ้าสีดำข้างพงหญ้าไม่มีใครอยู่รอบนั้นมีเพียงเงาของเธอสะท้อนในแสงอาทิตย์ที่กำลังตกเธอนับเงินอย่างระมัดระวังสองร้อยสิบล้านบาทมือของเธอสั่นขาอ่อนแรงเงินจำนวนนี้มากกว่าที่เธอเคยเห็นตลอดชีวิตหญิงชราเลือกจะคืนให้เจ้าของเธอเดินเท้าเปล่าผ่านถนนดินแดงฝุ่นจับตามผิวหนังเหงื่อไหลซึมตามรอยเหี่ยวย่นแสงไฟจากสถานีตำรวจส่องแสบตาเมื่อเธอก้าวเข้าไปเจ้าหน้าที่มองเธออย่างแปลกใจเสียงซุบซิบดังทั่วห้องหญิงชราวางถุงผ้าลงบนโต๊ะเธอบอกว่าไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเพียงอยากให้เงินกลับคืนไปยังผู้ที่สูญเสียแต่เมื่อพวกเขานับเงินมีเสียงตะโกนดังขึ้นขาดไปหนึ่งร้อยล้านหญิงชรานิ่งงันใจเธอหล่นวูบทุกสายตาในห้องหันมาจ้องเธอพร้อมกันเธอพูดเสียงสั่นฉันคืนทุกบาทที่เจอจริงๆแต่ไม่มีใครเชื่อกลิ่นอับของห้องสืบสวนเริ่มอบอวลเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอกทุกวินาทีช่างยาวนานจนเหมือนโลกหยุดหมุนชายในเครื่องแบบเดินเข้ามาใกล้แสงไฟจากเพดานสะท้อนบนกระดุมเสื้อของเขาเธอเห็นเงาของตัวเองสั่นไหวในดวงตาของเขาเย็นชาและแข็งกระด้างเขาเปิดถุงผ้าอีกครั้งพลิกดูทุกมุมเสียงกระดาษเสียดสีกันดังกรอบแกรบในความเงียบหญิงชรากัดริมฝีปากจนเลือดซึมเธอรู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวโลหิตในปากตนเองเธอจำได้ว่าก่อนมาถึงสถานีมีชายคนหนึ่งเดินสวนกับเธอที่หัวมุมถนนเขามองถุงผ้าในมือของเธอแล้วแสยะยิ้มบางๆก่อนจะหายไปในเงามืดตอนนั้นเธอไม่คิดอะไรแต่ตอนนี้หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงอีกครั้งเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นบางสิ่งในความทรงจำกำลังกลับมา หญิงชราหายใจติดขัด เธอถอยหลังช้าๆ แต่เท้าของเธอกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แสงไฟในห้องสืบสวนเริ่มกระพริบถี่ขึ้น จนทุกอย่างกลายเป็นแสงสลัวสลับความมืด กลิ่นควันไม่แรงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังถูกเผาอยู่ในห้องเล็กๆด้านหลัง หญิงชรารู้สึกถึงความร้อนแผ่วๆแผ่ขึ้นมาจากพื้น เสียงกระซิบยังดังใกล้หูคืนของฉันมา เสียงนั้นแหบพร่าแต่แฝงด้วยความเย็นเยือก หญิงชราพยายามหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง เธอเห็นเพียงเงาเคลื่อนไหวบนผนัง เงานั้นค่อยๆยืดยาวขึ้น จากรูปร่างของคนกลายเป็นเงาของงูขนาดใหญ่ที่เลื้อยไปมา ดวงตาเธอสั่นระริกน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่สองคนที่ยืนใกล้ที่สุดขยับเข้ามา หนึ่งในนั้นเอื้อมมือไปแตะไหล่หญิงชรา ทันทีที่มือสัมผัสเสียงร้องดังลั่นห้อง เขาถอยหลังล้มลงกับพื้นมือของเขาดำคล้ำเหมือนโดนไฟลวก อีกคนวิ่งเข้ามาช่วย แต่เมื่อแตะตัวเขากลับทรุดตามไป หญิงชรากรีดร้อง เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แสงไฟในห้องดับสนิทเหลือเพียงแสงไฟส้มจากด้านนอกหน้าต่าง เธอเห็นชายรอยสักยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นจนเห็นฟันขาวซีด เขาก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงฝีเท้าเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ฉันฝากมันไว้กับเธอ แต่เธอคืนไม่ครบ หญิงชราสั่นสะท้านฉัน ฉันคืนหมดแล้ว เธอพูดทั้งน้ำตาเสียงแทบไม่ออกจากลำคอ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเหมือนดังมาจากทุกทิศทาง เงินมันเป็นของฉัน แต่ไม่ใช่แค่เงิน ดวงตาของเขาเริ่มเรืองแสงสีแดงอ่อน และในจังหวะนั้นลมเย็นจัดพัดเข้ามาทางหน้าต่างจนกระดาษปลิวว่อน เธอมองไปยังถุงผ้าที่วางอยู่บนโต๊ะ ถุงนั้นขยับเองช้าๆเหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างใน เสียงกระดาษเสียดสีกันดังแกรกๆก่อนจะกลายเป็นเสียงคล้ายฟู่ของงู หญิงชราเริ่มถอยหลังจนชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก เธอยกมือขึ้นไหว้ ฉันขอร้อง อย่ามายุ่งกับฉันเลย น้ำเสียงของเธอสั่นสะท้านเหมือนคนใกล้ขาดใจ แต่ชายรอยสักกลับค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟสีแดงจากดวงตาเขาฉายลงบนใบหน้าเหี่ยวย่นของเธอ ของที่ขาดไป มันไม่ใช่แค่ตัวเลข เขาเอื้อมมือมาชี้ไปที่อกของเธอ นิ้วของเขายาวผิดธรรมชาติปลายเล็บดำและแหลม มันคือสิ่งที่ผูกไว้กับเงินนั้น หญิงชราสั่นเทิมสิ่งสิ่งที่ผูกไว้ เขายิ้มทุกธนบัตรในถุงนั้น มีคำสัญญาเลือด คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจของเธอขาดห้วง ความทรงจำแวบขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่เธอเก็บเงิน ตอนที่มือของเธอสัมผัสกระสอบสีดำ เธอจำได้ว่ามีรอยเลือดแห้งติดอยู่ตรงมุมหนึ่ง ชายคนนั้นโน้มหน้าเข้ามาใกล้ เจ้าเงินนั้นเคยใช้ทำสัญญา คนที่ครอบครองมัน ต้องแลกบางอย่างเสมอ เสียงของเขากลายเป็นเสียงกระซิบที่ลอดเข้ามาในหัว เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเริ่มเย็นลง หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอไม่อาจทะลุความมืดที่ปกคลุมห้องได้ เจ้าหน้าที่ที่เหลือพยายามเปิดไฟ แต่สวิตช์ไม่ทำงาน ทุกคนได้ยินเพียงเสียงงูเลื้อยไปทั่วพื้น เมื่อแสงไฟกลับมาอีกครั้ง ชายรอยสักหายไป บนโต๊ะเหลือเพียงถุงผ้าฉีกขาด เงินทุกใบหายไปหมด มีเพียงรอยไหม้สีดำเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางโต๊ะ หญิงชรายืนนิ่งใบหน้าขาวซีด มือของเธอกำแน่นเหมือนยังถือบางสิ่งไว้ หัวหน้าสถานีมองเข้าไปในตาของเธอ และเห็นเงาของงูเลื้อยอยู่ในม่านตา เสียงของหญิงชราเบาแทบกระซิบ มันกลับไปหามันแล้ว จากนั้นเธอก็ล้มลงช้าๆ รอยยิ้มแปลกๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา และในขณะนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งจากถุงผ้าที่ว่างเปล่า ยังไม่ครบ ยังมีอีกหนึ่ง หัวหน้าสถานีชะงัก เสียงกระซิบที่ลอดออกมาจากถุงผ้าว่างเปล่านั้น ไม่ดังนักแต่เย็นจนทะลุเข้าไปในกระดูก เขาหันไปมองเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ข้างๆ ทุกคนหน้าซีดเหมือนผีไม่มีใครกล้าขยับ อากาศในห้องเริ่มเย็นลงอีกครั้ง จนเห็นลมหายใจของทุกคนลอยออกมาเป็นไอ ไฟบนเพดานกระพริบช้าๆเหมือนจะดับอีกครั้ง กลิ่นคาวเหล็กแผ่วเบาออยมาพร้อมกับกลิ่นไหม้เก่าที่ติดอยู่ในอากาศ หัวหน้าสถานีสูดหายใจลึกพยายามควบคุมสติ เขาเดินไปที่โต๊ะช้าๆ มือของเขาสั่นเมื่อแตะลงบนถุงผ้า เนื้อผ้าร้อนจัดเหมือนเพิ่งถูกย่างไฟ เขารีบชักมือกลับรอยแดงไม่ขึ้นทันที พระเจ้า นี่มันอะไรกันแน่ เสียงของเขาเบาแต่สั่นเครือ หญิงชรายังคงนอนนิ่งบนพื้น แต่ดวงตาของเธอเปิดอยู่ แววตานั้นไม่มีชีวิตหากแต่สะท้อนเงาของงูที่เลื้อยช้าๆอยู่ในม่านตา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามโทรเรียกรถพยาบาล แต่เสียงสัญญาณโทรศัพท์กลับดังเพียงซอส เหมือนมีใครอยู่ปลายสายหายใจแรงๆ แล้วตามด้วยเสียงกระซิบคำเดิม ยังไม่ครบ อีกหนึ่ง ชายหนุ่มโยนโทรศัพท์ทิ้งทันที เสียงเครื่องตกกระแทกพื้นดังลั่น แต่กลับไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนจ้องมองไปที่ศพหญิงชรา และถุงผ้าที่ค่อยๆขยับเองอยู่บนโต๊ะ ถุงนั้นค่อยๆพองขึ้น เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในกำลังขยับตัว เสียงดังฟู่ดังขึ้นเหมือนงูเลื้อยผ่านผ้า หัวหน้าสถานีรีบถอยหลังมือจับปืนที่ข้างเอว แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้ ถุงผ้านั้นก็เปิดออกเอง มีควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาพร้อมกลิ่นเหม็นไหม้ ในควันนั้นมีรูปร่างของมือสีดำมะเมื่อมโผล่ออกมา เล็บยาวโค้งเหมือนกรงเล็บสัตว์ ควันดำค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่างของใบหน้า ใบหน้าของชายรอยสักคนนั้น ดวงตาแดงก่ำของมันจ้องทุกคนในห้อง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกมุม ยังมีอีกหนึ่ง คนที่แตะต้องของของฉัน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสับสน หัวหน้าสถานีขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงอีกหนึ่ง ในจังหวะนั้นเองเสียงร้องดังขึ้นจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เขาทรุดลงกับพื้นมือกุมหน้าอก เลือดไหลออกจากจมูกและปากของเขา ร่างกายสั่นกระตุกก่อนจะนิ่งไป ไฟในห้องดับสนิทอีกครั้ง เสียงหัวเราะของชายในควันดังขึ้นอีก เขาแตะถุงนั้น เขาเป็นของฉันแล้ว ควันดำค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างของเจ้าหน้าที่คนนั้น ผิวของเขากลายเป็นสีคล้ำเหมือนเถ้าถ่าน แล้วดวงตาก็เปิดขึ้นอีกครั้ง แต่แววตานั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ยังเหลืออีกหนึ่ง เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของคน หัวหน้าสถานีชักปืนขึ้นทันที แต่กระสุนที่ยิงออกไปทะลุร่างนั้นโดยไม่เกิดแผล เหมือนยิงผ่านอากาศ ร่างนั้นค่อยๆเดินเข้าหาเขา แต่ละก้าวมีเสียงเหมือนงูเลื้อย หัวหน้าสถานีถอยหลังไปจนชนผนัง มือของเขาสั่นจนปืนแทบหลุดจากมือ เขาพูดเสียงเบาของนาย ฉันไม่เคยแตะต้อง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การแตะต้อง แต่การรู้ ก็เพียงพอแล้ว ทันใดนั้นควันดำทั้งหมดพุ่งเข้าหาเขา หัวหน้าสถานีหลับตารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบพาดผ่านใบหน้า มีเสียงกระซิบดังอยู่ในหัวเขา เงินนี้ไม่เคยเป็นของมนุษย์ มันคือคำสัญญา เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง ห้องทั้งห้องว่างเปล่า ไม่มีหญิงชรา ไม่มีเจ้าหน้าที่ มีเพียงถุงผ้าเก่าขาดวางอยู่กลางโต๊ะ ภายในถุงมีเพียงธนบัตรใบเดียว บนธนบัตรนั้นมีคราบเลือดสีคล้ำ และตัวเลขบนมุมล่างถูกเขียนทับด้วยลายมือสีแดงว่า สองร้อยสิบ แต่เมื่อมองใกล้ๆจะเห็นว่า เลขหนึ่งตัวสุดท้ายกำลังค่อยๆขยับเองทีละนิด เหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ แสงไฟในห้องกระพริบวูบวาบเหมือนใกล้ดับอีกครั้ง หัวหน้าสถานีมองธนบัตรใบนั้นอย่างไม่วางตา เขายืนอยู่นิ่งๆราวกับถูกสะกด เหงื่อเย็นไหลจากขมับลงมาตามแก้มแม้ในห้องนั้นเย็นจัดจนน่าขนลุก เขาก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตสะท้อนก้องในความเงียบ ธนบัตรใบเดียวบนโต๊ะสั่นเบาๆ ราวกับมีลมหายใจอยู่ในนั้น ตัวเลขหนึ่งตัวสุดท้ายขยับอีกครั้ง บิดเบี้ยวช้าๆกลายเป็นรูปร่างคล้ายงูเลื้อย หัวหน้าสถานีกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เขาเอื้อมมือไปอย่างลังเล ปลายนิ้วแตะลงบนขอบธนบัตร ทันใดนั้นเสียงแหลมสูงดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ใช่เสียงจากภายนอกแต่เป็นเสียงที่แทรกเข้ามาในจิตใจ ฉันบอกแล้ว ยังไม่ครบ เขาชักมือกลับโดยสัญชาตญาณ ปลายนิ้วของเขาดำไม่เหมือนโดนไฟ กลิ่นคาวไม่ลอยขึ้นมาทันที เขาตะโกนออกมาแต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เขาเห็นหญิงชราอีกครั้ง เธอยืนอยู่ในความมืดดวงตาไร้แวว ในมือของเธอยังถือถุงผ้าขาดขาดใบนั้น แต่ครั้งนี้มีเลือดไหลซึมออกมาจากข้างใน ฉันเตือนแล้ว เธอพูดด้วยเสียงที่แตกพร่า เงินนั้นมันไม่ใช่ของโลกนี้ เสียงของเธอก้องอยู่ในหัวเขา ราวกับกำลังพูดมาจากใต้ดินลึก ภาพเบื้องหน้ากลายเป็นความมืดสนิท มีเพียงเสียงเลื้อยแผ่วๆอยู่รอบตัว เขาหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาที่ขยับอยู่ในความมืด บางเงายาวเหมือนแขน บางเงาคล้ายงูพันกันไปมา จู่ๆมีแสงหนึ่งวาบขึ้นตรงหน้า เขาเห็นตัวเลขสองร้อยสิบลอยอยู่กลางอากาศ และเสียงกระซิบที่เคยได้ยินเริ่มชัดขึ้น หนึ่งขาดไป หนึ่งต้องชดใช้ ร่างของเขาสั่นสะท้าน เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งพันรอบขา เมื่อก้มมองลงไปเขาเห็นงูสีดำขนาดใหญ่เลื้อยขึ้นมาตามขา เกล็ดของมันเย็นเหมือนเหล็ก แต่มีลายตัวเลขสองหนึ่งศูนย์เรียงอยู่บนลำตัว เขาพยายามสะบัดหนีแต่ขาของเขาไม่ขยับ งูเลื้อยขึ้นมาถึงอก มันเลื้อยยวนรอบคอเขาช้าๆ ดวงตาของมันแดงเรืองในความมืด ของฉัน ยังไม่ครบ เสียงนั้นดังซ้อนอยู่กับเสียงหัวใจของเขา โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้า เขาเห็นภาพซ้อนของหญิงชรา ชายรอยสัก และเจ้าหน้าที่ที่ล้มลงก่อนหน้า ทุกคนยืนอยู่รอบโต๊ะ ดวงตาแดงเหมือนกันทั้งหมด หญิงชราเดินมาหาเขา เธอยื่นมือมาจับแก้มของเขา สัมผัสนั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง ตอนนี้ ครบแล้วเธอกระซิบเบาๆ งูที่พันรอบคอเขาแน่นขึ้น เขาพยายามหายใจแต่ไม่สำเร็จ ภาพรอบตัวเริ่มมืดลง เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงกระซิบในหัว คำสัญญาได้ถูกชำระ เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนมาถึงสถานี ห้องสืบสวนยังคงมีกลิ่นควันไม่อ่อนๆ บนโต๊ะกลางห้องมีถุงผ้าเก่าใบเดิม ข้างในมีธนบัตรใบเดียว แต่คราวนี้ตัวเลขบนธนบัตรกลายเป็นสองร้อยสิบเอ็ด ไม่มีใครรู้ว่ามันหมายถึงอะไร ไม่มีใครพบหัวหน้าสถานี แต่ในกล้องวงจรปิดที่ยังบันทึกไว้บางช่วง เห็นเงาดำรูปร่างคล้ายงูเลื้อยผ่านโต๊ะ แล้วหายเข้าไปในถุงผ้า และตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนที่ลมพัดแรง เจ้าหน้าที่ในสถานีจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ แว่วมาจากห้องสืบสวนนั้นเสมอ เสียงเดียวกัน เสียงที่พูดว่า ยังไม่ครบ อีกหนึ่ง คืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแหวกท้องฟ้าเป็นเส้นยาวสว่างวาบเหนือหลังคาสถานีตำรวจ เสียงลมกระแทกหน้าต่างจนแกว่งไปมา แสงไฟในทางเดินกระพริบถี่เหมือนใกล้ดับ บรรยากาศภายในสถานีเย็นชื้นและเงียบผิดปกติ เจ้าหน้าที่เวรกลางคืนชื่อวสันต์เดินตรวจรอบอาคาร เสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องในความเงียบ เขาหยุดหน้าห้องสืบสวนเก่าที่ถูกปิดตายหลังเหตุการณ์วันนั้น ประตูไม้บานใหญ่มีตราประทับงดใช้งานติดอยู่ แต่เขาสังเกตเห็นว่ากระดาษนั้นเริ่มหลุดร่อน เหมือนมีใครเปิดเข้าไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน วสันต์รู้สึกถึงลมหายใจเย็นวูบหนึ่งพาดผ่านต้นคอ เขาหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงเงาของตนเองสะท้อนอยู่ในกระจกหน้าห้อง และในเงานั้น เขาเห็นถุงผ้าสีดำวางอยู่บนโต๊ะข้างหลังตนเอง เขาขมวดคิ้วเพราะในความเป็นจริงโต๊ะนั้นไม่มีอยู่ตรงนั้นเขาหันกลับไปช้าๆและสิ่งแรกที่เห็นคือถุงผ้าเก่าใบนั้นมันอยู่ตรงกลางห้องทั้งที่ห้องนี้ควรจะถูกล็อกจากข้างนอกเขาเดินเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวังพื้นเปียกชื้นจากน้ำฝนที่ซึมเข้ามาตามขอบประตูกลิ่นควันไม่ผสมกลิ่นสนิมลอยคลุ้งในอากาศแสงจากไฟทางเดินลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อยพอให้เห็นเงาของถุงนั้นขยับเบาๆเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างใน หัวใจของวสันต์เต้นแรงเขาเอื้อมมือไปแตะถุงผ้านั้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้นเสียงแหลมแสบหูดังขึ้นในหัวของเขาเสียงกระซิบลากยาวออกมาเป็นคำของฉันคืนมาสะวสันต์ผงะถอยหลัง เสียงนั้นเหมือนพูดจากในหูแต่ก็เหมือนมาจากใต้พื้นเขาหายใจหอบเหงื่อไหลทั้งที่อากาศหนาวใครใครอยู่ในนี้ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงเลื้อยเบาๆดังอยู่ใต้โต๊ะเขาก้มลงดูและเห็นรอยเลือดบางๆไหลออกมาจากใต้ถุง เลือดนั้นข้นเหมือนน้ำหมึกค่อยๆไหลเป็นทางมาที่ปลายเท้าของเขากลิ่นคาวแรงจนแทบคลื่นไส้ทันใดนั้นธนบัตรใบหนึ่งหล่นออกมาจากถุง มันตกกระทบพื้นอย่างช้าๆด้านหนึ่งมีรอยนิ้วมือไม่ดำติดอยู่อีกด้านมีตัวเลขสองร้อยสิบเอ็ด แต่ตอนนี้กลับปรากฏเพิ่มอีกหนึ่ง สองร้อยสิบสอง วสันต์ถอยหลังจนชนผนังเขามองธนบัตรใบนั้นด้วยความตกใจแต่ยิ่งมองตัวเลขก็ขยับเปลี่ยนรูปร่างช้าๆเหมือนงูเลื้อยอยู่ใต้กระดาษเขาเผลอก้าวเข้าไปอีกครั้งและจังหวะนั้นเองแสงไฟในห้องก็ดับสนิทในความมืดเขาได้ยินเสียงหายใจหลายเสียง ไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียวเสียงนั้นดังอยู่รอบตัวเธอแตะมันแล้วอีกหนึ่งครบแล้ววสันต์คว้ากระบองไฟฉายขึ้นมาเปิดแสงไฟส่องไปที่ถุงผ้าแต่ตอนนี้มันไม่อยู่บนโต๊ะอีกต่อไป มันลอยอยู่กลางอากาศช้าๆและควันสีดำค่อยๆไหลออกมาจากปากถุงควันนั้นรวมตัวกันเป็นเงาของหญิงชราใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวดวงตาเต็มไปด้วยเงาเธอพูดเสียงเบาอย่าแตะมันเสียงนั้นไม่ใช่คำขู่แต่มันเต็มไปด้วยความเศร้าและความกลัวทุกคนที่แตะมันจะต้องกลายเป็นของเขาวสันต์สั่นสถานใครกันใครคือเขาหญิงชราก้มหน้าช้าๆและเมื่อเธอเงยขึ้นอีกครั้งรอยสักรูปงูปรากฏบนลำคอของเธอเสียงเลื้อยดังอยู่รอบห้อง ไฟฉายในมือของวสันต์ดับลงมีเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างเขาเห็นหญิงชรากำลังละลายเป็นควัน และเบื้องหลังของเธอชายรอยสักคนนั้นยืนอยู่ดวงตาแดงเรืองเหมือนเปลวไฟในความมืดเขายื่นมือมาช้าๆของฉันครบแล้วเสียงของเขาดังทุ้มต่ำแต่เต็มไปด้วยแรงสะกดแต่ทุกคนที่เห็นต้องชดใช้ด้วยเลือดทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาจากทุกทิศประตูห้องปิดดังปังวสันต์พยายามวิ่งหนีแต่ร่างของเขาถูกยกขึ้นกลางอากาศงูดำเลื้อยออกมาจากถุงเป็นสิบสิบตัวพันรอบขารอบแขนและคอของเขา เขากรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นดังออกไปจนถึงลานหน้าสถานี แต่ไม่นานก็เงียบลง ฝนยังคงตกไม่หยุด และเมื่อเจ้าหน้าที่ผลัดเช้ามาถึง พวกเขาพบห้องสืบสวนเปิดอยู่ ภายในไม่มีวสันต์ มีเพียงถุงผ้าเก่าวางอยู่บนโต๊ะ ในถุงมีธนบัตรหนึ่งใบ ตัวเลขบนธนบัตรตอนนี้คือ สองร้อยสิบสาม และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ฝนตกหนักในคืนวันพฤหัสบดี จะมีเสียงกระซิบแผ่วๆดังลอดออกมาจากห้องนั้นเสมอ เสียงที่เยือกเย็นและไม่เคยหายไป เสียงเดียวกันกับที่ทำให้ทุกคนในสถานีหลอนจนไม่กล้าเข้าใกล้ ยังไม่ครบ อีกหนึ่ง จนกว่าจะครบ สองร้อยสิบ ล้าน รุ่งสางของวันถัดมา แสงแรกของอาทิตย์ลอดผ่านหมอกหนาทึบ สาดลงบนอาคารไม้เก่าของสถานีตำรวจที่เงียบงัน ฝนหยุดตกแต่กลิ่นชื้นและกลิ่นสนิมยังคงลอยอยู่ในอากาศ เจ้าหน้าที่กลุ่มใหม่มาถึง พวกเขาได้รับคำสั่งให้ปิดพื้นที่ถาวร ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน แต่ในดวงตาของทุกคนมีแววหวาดหวั่นที่ไม่อาจซ่อน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งในชุดขาวสะอาด เดินเข้ามาในห้องสืบสวนเก่า เขาคือพระจากวัดใกล้ๆที่ชาวบ้านเชิญมา ท่านมองถุงผ้าเก่าบนโต๊ะที่ยังคงวางนิ่ง และธนบัตรใบเดียวที่มีตัวเลข สองร้อยสิบสาม ท่านหลับตา พนมมือสวดเบาๆเสียงสวดของพระเก่าก้องกังวานในห้อง อากาศเย็นค่อยๆคลายตัว ไฟที่เคยกระพริบเริ่มนิ่ง และเงามืดตามมุมห้องก็หายไปทีละน้อย เมื่อสวดจบ พระท่านเปิดถุงผ้าอย่างระมัดระวัง ภายในว่างเปล่า ไม่มีธนบัตรไม่มีควันไม่มีเลือด มีเพียงเศษผ้าดำขาดขาดกับกลิ่นคาวจางๆ พระท่านยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงเรียบ ของสิ่งนี้ไม่ได้ต้องการเงินเลย มันต้องการความโลภของคนต่างหาก เจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ข้างหลังขนุกวาบ หนึ่งในนั้นถามเบาๆ แล้วมันจะกลับมาอีกไหมครับหลวงพ่อ ท่านมองไปที่หน้าต่าง สายลมยามเช้าพัดกลีบดอกลั่นทมปลิวเข้ามาในห้อง ทุกที่ที่มีความอยาก มันอยู่ตรงนั้นเสมอ หลังจากนั้นสถานีตำรวจแห่งนั้นถูกปิดตาย ไม่มีใครเข้าไปอีก ถุงผ้าและธนบัตรถูกเก็บในตู้เหล็กของวัด ใต้ผนังที่จารึกคำภาวนาไว้สั้นๆว่า อย่าแตะสิ่งที่ไม่ได้เป็นของเจ้า หลายปีผ่านไป อาคารนั้นทรุดโทรมจนกลายเป็นเพียงซากไม้ เด็กๆในหมู่บ้านเล่ากันว่า บางคืนที่ฝนตกหนัก จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมากับลมจากทิศเหนือ เสียงนั้นไม่ดังนัก แผ่วเหมือนคนพูดอยู่หลังหู และทุกครั้งจะพูดคำเดิม ยังไม่ครบ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าตอบกลับอีกเลย